สวัสดีครับ คลิปนี้จะพานั่งรถไฟไปมวกเหล็กครับ ตอนนี้จะไม่ทันละเตาปูนสถานี เอ๊ะ ทางออกที่สอง จะพานั่งรถไฟกลับ สระบุรีมวกเหล็กครับ รถไฟออก 7:10 ตอนนี้ 7 โมงแล้ว ยังไม่ทันแน่นอนเลย เจอมอเตอร์ไซค์ครับ อีก 5 นาทีรถไฟออกครับ มาสาย อันนี้คือรถไฟเที่ยวอุดร 7:10
ใช่ 7 โมง
ไปสระบุรี ไปที่ไหนครับ
ไปอยุธยาไปเที่ยว
อยุธยา
นั่งไหนคะ
41ครับ กินกันก็ได้น่าจะยังไม่มีคนนั่งมาตรงนี้
เอาเลยครับ เข้าไปเลยลูก เข้าไปเลยลูก
ขอบคุณครับ เหนื่อย โทษทีครับมาช้า
โอ้ใช่
ทันอยู่
ตรงไหนล่ะลูก
สระบุรีมวกเหล็กครับ
อ๋อใกล้ๆเอง
ใช่ครับ ใกล้เหรอทีนี้ไปไหนครับ
ไป อุบลค่ะ
อ๋อสุดสาย
เลยสุดสายเลย
โอ้
แต่อันนี้มันไปจอดวารินใช่ไหมล่ะ
จอดไหนครับ
จอดวารินสถานีเขาอยู่วารินสุดทาง
สาววารินวันนี้ ต้องกินน้ำตา
แต่บ้าน ป้าอยู่อุบลเลย
อ๋อ
ลูกต้องฝั่งเมืองข้ามมารับ
เกือบไม่ทันครับ วันนี้จะพานั่งรถไฟ
อ๋อไม่ค่ะ
กับ
เพราะว่ามันมีแล้วค่ะ
มวกเหล็กสระบุรีครับวันนี้เรานั่งรถไฟที่ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับรอบ 7:10 จะถึงประมาณ 10:13 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถไฟจะออกตรงเวลาไหมเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขให้ดู ร้อน เดี๋ยวขอถอดเสื้อหน่อย
ไม่มันรวมนั้นเอง ทุกวันนี้
อันนี้เขาเรียกว่ารถไฟชั้น2เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ เขาเรียกชั้นสอง
ชั้น2
ใช่ คุณจะซื้ออะไรกินก็ได้เขามีขาย
อืม เหมือนว่าจะมีชั้น3จะเป็นแบบหันหน้าชนกัน
แต่ถ้า ใช่ชั้นสาม ชั้นสามรู้สึกว่ามันจะเป็นตู้นู่นข้างหน้า
เอ๊ผมไม่แน่ใจว่า ขบวนนี้มันมีไอ้นี่ไหมไอ้อะไรนะ ตู้ที่เป็นแบบสัมภาระครับ
เขาว่าไม่มีนะ
หรอ
ใช่แต่มันจะมีคนขึ้นมาขาย
เอ๊ะ ไม่ตู้สัมภาระหมายถึงเป็นสัมภาระหมายถึงว่าจะเอาข้าวสารกลับอย่างผมอยากจะเอาจักรยานกลับ
ขึ้นได้นะเห็นเขาเอาขึ้นอยู่นะ
ครับมันจะมีช่องสำหรับ
ใช่ใช่ใช่มี
วางนั่นแหละเขาเรียกว่าตู้สัมภาระ
อ๋อมี
เดี๋ยวครั้ง
เพราะว่าตอนป้าขึ้นลิฟต์มาเนี่ยมันมีจักรยานเขาเอาขึ้นมาด้วย เขาก็จะนั่งมาคู่กับของเขานั่นแหละ
ได้ครับ
มี แต่เราจะแบกหนักหน่อยแค่นั้นแหละ
โอ้รถไฟออกตรงเวลา
ตรงมา
ตรงมากเลยเนาะ
ใช่ เป๊ะ
7:10
ใช่
เป๊ะเลย
<laughs> คุณจะบิดผิวไม่ได้
เนี่ย ช้ากว่านี้ก็
อืมตก
นั่นแหละ แม่งมันมีรอบเดียวด้วยเนาะ
ใช่
ไม่แน่ใจ นั่งรถไฟต้องมีแมสเนาะ คนเยอะ
ใช่ มีไหมล่ะ
มีครับ
ถ้าไม่มี ใช้พอดูหน่อย ชอบอยู่กับธรรมชาติ
เห็นไหมบ้านตอนแรกบ้านอยู่น้ำตกใช่ไหมแล้วมี
อ๋อ
นั่งรถไฟครับต้องเตรียมตั๋วมาด้วยนะครับถ้าจองออนไลน์มานะ แคปรูปมาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาสแกน QR code ได้ครับ ถึงสถานีอยุธยาแล้วนะครับ แวะซื้อไส้กรอกอีสานเรียกไส้กรอกอีสานไหม
ไม่ไส้กรอกโคราชตี
ไส้กรอกโคราชเหรอ
เออไม่ใช่ไส้กรอกอีสาน
อืม
ไส้ก็เรียกไส้กรอกโคราชอยุธยา
ไส้กรอกอยุธยาใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไส้กรอกอีสานต้องไปซื้อที่ศรีสะเกษนู่น
8:30ละ
ใช่
พามาดูห้องน้ำ ตอนนี้9 โมงแล้วครับ เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงก็จะถึง ปลายทางที่ผมจะลงนะครับ ก็คือ มวกเหล็กสระบุรีนั่นเองครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสระบุรีแล้วนะครับ อยู่หนองแซง
เขาเรียกอะไรนะพวกนี้
ใช่มวกเหล็กครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นชานชาลาของสถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับเขาเรียกว่ามวกเหล็กใหม่ ถ่ายรูปด้วยกันเลยครับ
โชคดีค่ะ แม่จะซื้อของพรพันเลย
ไม่พอละ
แม่ของพัน
เดี๋ยวผมต้องลงละ
ครับโชคดีนะลูกนะ
ครับ
เหงาปากแน่เลย
เดี๋ยวรอคนถัดไป
มีแท็กซี่ไหมล่ะ ไม่น่ามีเนาะ
ไม่มีไม่มีเป็นเมืองเล็ก ลืมของอะไรไหมเนี่ย
ไม่อยู่ใหม่เหรอโอ้อยู่นานมันแล้วเนี่ย ด้วย
ไม่งั้นขอตัวเอาก่อน
อ่าได้สวัสดีครับโชคดีนะลูกนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับโชคดีครับ
จ้า
โทษครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็ก ที่นี่สถานีมวกเหล็ก ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีมวกเหล็ก ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่2เป็นรถเร็วขบวนที่135รับผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์
ตาม ตั๋วนะครับที่เขาบอก
ปลายทางสถานีอุบลราชธานี
จะถึงมวกเหล็กตอน 10:13
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ตอนนี้ เท่าไหร่นะ ตอนนี้อะไร 19 โมง
ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถตามตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
10โมงพอดีครับ ก็ มาถึงมวกเหล็กแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็ก
ถึงก่อนเวลาประมาณ 10กว่านาทีเลย
สถานีมวกเหล็กค่ะ
เดี๋ยวให้ดูขบวนฮะ
รถเร็วขบวนที่135จะยังไม่ออกจากสถานีมวกเหล็กเนื่องจากต้องรอออกตามกำหนดเวลา 10:14 น.ค่ะ
นี่ครับ สถานีมวกเหล็ก เดี๋ยวผมต้องข้ามไปฝั่งนู้นไปลงฝั่งนู้น ไปบ้านครับ โอ้ การเดินทาง มามวกเหล็กสระบุรีก็ง่ายมากนะครับ สำหรับใครที่มาจากกรุงเทพนะครับก็ ขึ้นรถไฟ ของจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็มาลงที่มวกเหล็กได้เลยใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแล้วก็มาลงที่อำเภอมวกเหล็กแล้วก็จะไปเที่ยวต่อที่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็ได้ จะมีล่องแก่งมี ATV กิจกรรม adventure เยอะแยะเลยครับ ตาแดงสวัสดีครับ มารับใคร อ๋อเหรอ โอเคไอ้ ย้าย ย้าย
ครับผม
เดี๋ยวนะ ไปเลยเดี๋ยวผมอันนี้เองก็ได้
ฮะ อะไร
เอานั่งได้ไหมดิไม่ได้ก็ไปเดี๋ยวผมเดินเอง ฮะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ได้เหรอ เดี๋ยวนั่งรถพี่ชาย อ๊บ โอ้โหแม่งยากว่ะแป๊บนึง กระเป๋าติด
อ๋อ เปล่าข้าง
อ่ะ แล้วเห็นแชทเหรอหรือยังไง ไม่เห็น เมื่อกี้พอดีเจอพี่ชายแล้วก็เดี๋ยวมาเอารถมอเตอร์ไซค์กลับ เข้าในบ้าน ตัวแรง แล้วกุญแจไม่ได้อยู่นี่เนี่ย
อยู่ในรถ
โอเคครับสรุปการเดินทางมาที่ มวกเหล็กนะครับสระบุรีก็ เดินทางง่ายๆครับ นั่ง รถไฟจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาลงที่สถานีมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเลยครับแล้วก็หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าใครนั่งรถไฟมาแล้วอยากจะไปเที่ยวที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยหรือว่าล่องแก่งหรือATV อะไรพวกนี้ครับก็ จริงๆไม่แน่ใจว่าที่นี่เขามีให้เช่ามอเตอร์ไซค์ไหมหรือว่ามี รถที่เขา ช่วยในเรื่องของการพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องหาข้อมูลนิดนึงที่พักก็เยอะแยะมากมายครับเดินทางออกจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณ 7:10 ตรงเวลามากครับแล้วก็มาถึงนี่ในตารางก็จะบอกว่าประมาณ 10:13 นะครับแต่ว่าวันนี้มาถึงเร็ว 9:00 10:00 พอดีครับ1นาทีก็คือมาถึง 10 โมงพอดี นะครับถือว่ามาถึงก่อนเวลาแล้วก็เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะพาไป น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมทิ้งท้าย ด้วยการ นั่งรถไฟ กลับจากมวกเหล็กไปกรุงเทพครับ ตอนนี้เวลา บ่าย 2:40 รถไฟกำลังจะเข้าประมาณ อีก5นาที ใช่ครับประมาณอีก5นาที เดินทางประมาณ3ชั่วโมงครับ มาจากทาง อะไรนะ อุดรธานี มุ่งตรงสู่กรุงเทพมหานครครับ โอเคครับ กำลังรอรถไฟเข้าท่าครับ
บนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่1เป็นรถเร็วขบวนที่136รับผู้โดยสารจากสถานีต้นทางอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
โอ้โห
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถตามตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็ก
ตู้สุดท้ายแล้วครับ ตู้ที่ 10
สถานีมวกเหล็กค่ะ
เชื่อ ใช่ครับ
อันที่9นะคะ
ข้างหลัง10ใช่ไหมครับ โอเคครับรถไฟออกจาก สถานีมวกเหล็กเรียบร้อยครับแล้วก็จะไปถึงที่กรุงเทพประมาณ 5:55 นะครับ ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์เรียบร้อยครับด้วย เป๊ะเลยครับ 5:55 ตรงเวลามากๆครับ โอเคครับคลิปหน้าไว้เจอกันครับ